สวัสดีครับพบกับช่องตั้มช็อปนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง นี่นะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับผม ก็ เริ่มเลยนะครับผม เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ จะมาให้ความรู้นะครับผมเกี่ยวกับ การซ่อมแซมนะครับผม ที่จะให้ความรู้นะครับก็ คือเรื่องเวลาสตาร์ทยากนะครับ สำหรับรถสำหรับเครื่องพวกเครื่อง2จังหวะนะครับผม ว่าเราจะมีวิธีการ ซ่อมเบื้องต้นยังไงนะครับ เกี่ยวกับ เวลาเราสตาร์ทนะครับ สตาร์ทยังไงดึงยังไงก็ไม่ติดสักทีนะครับผม ถอดหัวเทียนออกมานะครับผม มาเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ไม่ติดนะครับ ไฟมาไม่ติด อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วคาบู ก็ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมีวิธีการ ดังนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามา รับชมกันเลยนะครับ ถ้าแบบ ไฟมานะครับไฟหัวเทียนมาปกตินะครับ เพื่อนๆ ไฟมา มีไฟออกหัวเทียนปกตินะครับ ก็เราก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปนะครับ มาดูน้ำมันนะครับ น้ำมันก็จะมีหลายส่วนนะครับ ถ้าเราอยาก ให้แบบ วิธีลัดนะครับ ที่ลัดเราจะดูว่า มันเป็นที่คาบูหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นที่คอลีด หรือว่าเป็นที่ ซีลข้อเหวี่ยงนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม เราใช้วิธีลัดก่อนเลยนะครับผม ก็คือ ไม่รู้ว่าอันไหนก่อนละคาบูเอาไว้ก่อนนะครับเอาคาบูเราก็ถอดคาบูออกนะครับ ถอดคาบูปุ๊บ เพื่อนๆก็ นำน้ำมันนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเรานะ หยอดเข้ารูนะครับผม หยอดนิดนึงนะครับผม แล้วเราก็สตาร์ทนะครับ ถ้ามันติดนะครับผม ถ้ามันติดแบบโอ้เราเร่งสุด เร่งขึ้นสุด แล้วก็ดับนะครับ เราก็มาดูที่คาร์บูเรเตอร์นะครับผม มาล้างทำความสะอาดหรือว่า เป่าพวกนมหนูนะครับ แต่ถ้าเราใส่แล้วสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ติดแต่ติดยากอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูที่พวกซีลนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงของเขานะครับ ว่ามันรั่วหรือเปล่า ถ้ามันติดยากหรือว่าติดอยู่ก็อาจจะซีลข้อเหวี่ยงก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ มาเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แต่ถ้าไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลยก็ ชุดคอลีดนะครับผมมันจะมีนี่นะครับ4ตัวนะครับผมข้างใน4ตัวนะ แกะออกมาแผ่นลีดมันจะเป็นแผ่น ตัวนี้ก็ไม่ติดนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีวาล์วเปิดปิดนะครับ ทำให้อากาศเข้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ปิดไว้นะครับผมทำให้เครื่อง ไม่ติดนะครับผม เครื่องตัวนี้นะครับ ก็ จะมาทำการซ่อมนะครับแต่ ผมก็มาเล่า ความรู้ให้เพื่อนๆก่อนนะครับผม เครื่องตัวนี้ก็อาการก็คือ เอาไปสูบน้ำนะครับเอาไปต่อกับท่อสูบน้ำนะครับผม แล้ว สตาร์ทไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผม จะมาทำการรื้อเครื่องตัวนี้นะครับว่าเป็นที่อะไรแต่ผมคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าตัวนี้นะ พวกน้ำพวก ขี้ดินนะครับ อาจจะเข้าไปในกรอง อากาศแล้วก็เข้าไป ในกระบอกสูบนะครับ ทำให้พวกแหวนหลวมพวก มันจะส่งผลให้ ลูกปืนหลวมอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับเครื่องก็ใหม่ๆอยู่นะครับ ก็ ถอดมานะครับผม ก็สำหรับการ เรื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับผม เดี๋ยวเครื่องมือผมไม่ได้เอามานะครับว่าจะถอดให้ดูก็ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม พวกเครื่อง2จังหวะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผม มอเตอร์ไซค์วิธีเช็คก็แบบเดียวกันนะครับ หรือว่า4จังหวะก็ได้นะครับ4จังหวะเราก็บีบน้ำมันเข้าไปนะครับ ก็สตาร์ทดูถ้ามันเร่งแบบ โอ้ขึ้นสูงสุดแล้วก็ดับนะครับก็ใช้ได้นะครับพวกซีลข้อเหวี่ยงก็อะไรก็ดีหมดนะครับเราก็มาไล่แค่คาบูนะครับ ไล่แค่คาบู ปรับจูนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับ